นายสิริศักดิ์พันจันดี นายวิวัฒนาพร นายอารามมากระจัน นายสมฤทธิ์ศรีสุพรรณ นายสงวนอินรัก นายเพิ่มหลวงแก้ว นายวิชาญอธิกพันธ์ นายธนารัตน์สมคเน นายจำเริญพรหมมาศ นายธีรพัฒน์คำคูบอล นางสาวสุภลักษณ์สะแก้ว นายปฐมพงศ์สุภเลิศ นายเดชาทองสุวรรณ นายนิรัตน์การพันธ์ นายอาคมสมบูรณ์พงศ์ นายวินัยศรีเจริญ นายโสพลแก่นงาม นายนิสิตรังสี นายเอกศักดิ์คงตระกูล รองศาสตราจารย์พรพิพัฒน์เพิ่มผล รองศาสตราจารย์ศักดิ์กองสุวรรณ นายภูมินอินสุข นางยุพินชมภูบุตร นางชโรมานวกุล นายสรายุทธเจริญผล นายวสันต์นาวเหนียว นายอเนกล่วงลือ นายกมลตราชู ผู้ชนะการประกวดคำขวัญวันครูพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่รางวัลชนะเลิศ นางกนกออนภูนาสูงจากจังหวัดกาฬสินธุ์ รองชนะเลิศนางวรนุชทรัพย์ศรีจากจังหวัดพิษณุโลก นายวันชนะยงเสียนกรุงเทพมหานคร รางวัลชมเชยนางจรินแทนคุณ จากสุพรรณบุรี นายธนวัฒน์ทับทิมไทย จากประจวบคีรีขันธ์ นายปรินสายจันทร์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพิพัฒน์พงษ์พรหมจันทร์จังหวัดนครพนม นายไมตรีศิลปะแก่นจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นายวรพลภักดีบุรุษจากจังหวัดสมุทรปราการ นายสุพลคำแหงพลจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ชนะการประกวดบทร้อยกรองเทิดเกียรติคุณครูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเภทประชาชนและนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษา รวมอาชีวศึกษาปวส วสันตดิลกชั้นสิบสี่รางวัลชนะเลิศนายสรศักดิ์มีชื่นจากจังหวัดนครสวรรค์ รองชนะเลิศ นายพรเทพโตชยางกูลจากกรุงเทพมหานคร นายสมชายขจรศักดิ์ชัยจังหวัดอ่างทอง รางวัลชมเชยนายณรงค์อิ่มเย็น กรุงเทพมหานคร นางสมจินตนาเทียมวิไลจังหวัดนครสวรรค์ นายสุชาติสอิมิ จากกรุงเทพมหานคร ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายรวมอาชีวศึกษาระดับปวชและมัธยมศึกษาตอนต้นกลอนสุภาพรางวัลชนะเลิศนางสาวจำเริญลักษณ์ทองล้วนจังหวัดเพชรบุรี รองชนะเลิศนางสาวจริยาโอรากิจจังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวชุติมาคงเพชรจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลชมเชยนางสาวธัญพรพุกเพชรจังหวัดนนทบุรี นางสาวเมธาวีแพรอ่อนจังหวัดสุพรรณบุรี เด็กหญิงวิภาวันอู่ทรัพย์จังหวัดปราจีนบุรี ประเภทประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกกาบยานีสิบเอ็ดรางวัลชนะเลิศเด็กชายทวัชชัยแก่นทองคำจากกรุงเทพมหานคร รองชนะเลิศเด็กหญิงกนกพรวงฉลาดจากกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงสุทธิยาพรใยขันจากกรุงเทพมหานคร รางวัลชมเชยเด็กหญิงช่อแก้วฝาแก้วจังหวัดบุรีรัมย์ เด็กหญิงกิติมาประกอบผลกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงภริตานัดดาเทพกรุงเทพมหานคร ผู้ชนะการประกวดข้อเขียนความประทับใจที่ศิษย์มีต่อครูรางวัลชนะเลิศ นางสุปานีลิ้มสุวรรณจังหวัดนนทบุรี รางวัลรองชนะเลิศนายชัยกรหานไฟฟ้าจากกรุงเทพมหานคร นางสาวดวงจันทร์ศรีสะอาดจังหวัดกาญจนบุรี รางวัลชมเชยนายเกรียงไกรห้องเฮงเสงกรุงเทพมหานคร นายขจรศักดิ์เหมทานนท์จังหวัดนครศรีธรรมราช นายนางสำเนียงน้ำค้างงามกรุงเทพมหานคร นางพุ่มพวงวรสันติวงศ์จังหวัดน่าน นายกฤษดาแก้วเกลี้ยงจังหวัดปทุมธานี ผู้ชนะการประกวดวาดภาพเนื่องในโอกาสวันครู สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับประถมศึกษาตอนต้น ชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงทันชนกผู้แสงจังหวัดเพชรบุรี รองชนะเลิศเด็กชายเอกรัตน์ทิมแจ้งจังหวัดสมุทรปราการ เด็กหญิงนริศรารุ่งเนียมกรุงเทพมหานคร รางวัลชมเชยเด็กหญิงนิตราสุวรรณากรุงเทพมหานคร เด็กหญิงพันพัฒคีรีเดชกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงพัชรวรรณสารติกะนาวินกรุงเทพมหานคร ระดับประถมศึกษาตอนปลายชั้นประถมปีที่สี่ถึงหกรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงพนัสนันแก้วเทพจังหวัดชลบุรี รางวัลรองชนะเลิศเด็กหญิงสุชาวดีทองกลิ่นกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงเกวลินรักษาพลกรุงเทพมหานคร รางวัลชมเชยเด็กหญิงประภานินมณีกาศกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงพิยดาบุญเกาะบุญทองกรุงเทพมหานคร เด็กชายวรุษผ่องพักจังหวัดเพชรบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศนายธีรนัยเต้จั่นจังหวัดเลย รองชนะเลิศนายพงเทพมัตติโกจังหวัดชลบุรี เด็กหญิงปันทิตามีบุญสบายจังหวัดระยอง รางวัลชมเชยเด็กชายปัญญวัฒน์มหันตปันกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงนินวดีมัตติโกจังหวัดชลบุรี เด็กหญิงพิมลวรรณสุดใจจังหวัดราชบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรางวัลชนะเลิศนางสาวอลิสาพลาผลจังหวัดเลย รางวัลรองชนะเลิศนายณัฐวุฒิชูมโนวัฒน์กรุงเทพมหานคร นายสิทธิศักดิ์ทองดีนอกจังหวัดนครราชสีมา รางวัลชมเชยนายพิษณุวงศ์วิไลพิสิทธิ์จังหวัดชลบุรี นายพันลบวงศ์วิไลพิสิทธิ์จังหวัดชลบุรี นายบุญยฤทธิ์ศรีทองจังหวัดเลย ขอกราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมคะกระทรวงศึกษาธิการนั้นได้
ครับโอกาสนี้เรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีได้
ให้ความสำคัญกับครูนะคะโดยมีการประกาศกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีคุณภาพครูค่ะซึ่งก็จะมีการดำเนินต่อเนื่องกันในตลอดทั้งปีนี้นะคะแล้วก็จะมีการจัดตั้งกองทุนครูของแผ่นดินด้วยซึ่งในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ให้โอวาทในโอกาสเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านประธานกรรมการครุสภา ครูอาจารย์ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ รวมทั้งได้มาร่วมในพิธีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา และได้มีโอกาสแสดงกตเวทิตาคุณต่อครู ผู้มีพระคุณต่อวิชาชีพการศึกษา ท่ามกลางมหาสมาคมของผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ผู้ประกอบวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มาชุมนุมกันณที่นี้ ครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างทรัพยากรบุคคล ให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศ งานของครูจึงเป็นการนำพาประเทศชาติให้ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมีหลักการ และครูเป็นผู้ปฏิบัติงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นให้คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ครูที่เป็นต้นแบบและเป็นครูแห่งแผ่นดิน ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรทุกสาขาอาชีพ ทรงพระเมตตาสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆให้แก่ประสบนิกรทุกเพศทุกวัยอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องกันมายาวนาน นับแต่เสด็จเถลิงสิริราชสมบัติจนถึงปัจจุบัน หกสิบสี่ ปี ตลอดรัชสมัยยาวนานนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนระบบทางไกลผ่านดาวเทียมโครงการพระดาบสโครงการสารานุกรมสำหรับเยาวชนโรงเรียนในชนบทและโรงเรียนนอกระบบที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริ และทรงพระกรุณารับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่เยาวชนและประชาชนในการประกอบอาชีพและดำรงชีพอย่างมีคุณภาพ เป็นพลเมืองดีของสังคมและเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาพระราชทานการศึกษาแก่เยาวชนผ่านศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนในชนบทประกอบอาชีพอย่างได้ผล ทรงสนพระราชหฤทัยในงานวิชาการด้านต่างๆมาโดยตลอด ทำให้ทรงสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆในการพัฒนาประเทศ และได้พระราชทานพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทแก่ประสบนิกรในโอกาสต่างๆซึ่งล้วนเป็นแนวทางในการพัฒนาความรู้และการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผมขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่มีปณิธานเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทและการทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ด้านต่างๆอย่างเต็มความสามารถ เพื่อสร้างทรัพยากรบุคคลให้เป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง สำหรับการปฏิรูปการศึกษาในระยะที่สอง ที่รัฐบาลและภาคส่วนต่างๆกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ก็ได้มีการกำหนดให้มีการปฏิรูปให้สอดคล้องกันทั้งระบบ ตั้งแต่การพัฒนาคุณภาพครู พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษา จนถึงการพัฒนาหลักสูตรการผลิตครูให้ครูมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู อุทิศตนเสียสละและแสวงหาความรู้อยู่เสมอ เพื่อให้ก้าวทันศาสตร์หรือวิทยาการของโลก รัฐบาลได้ตระหนักในความสำคัญของครูจึงได้มีนโยบายส่งเสริมให้ครูประกอบวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ ดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมและพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆในด้านต่างๆของครูเช่นเดียวกัน